ค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก้อยจะมาสอนการยกของที่มีน้ำหนักในท่าที่ถูกต้อง ซึ่งจะไม่บาดเจ็บที่หลังนะคะ หลายคนนะคะยังยกของจากพื้นนะคะที่มีน้ำหนักโดยใช้ท่าที่ผิดนะคะ เราจะไม่ใช้หลังยกนะคะ เราจะใช้ขายกโดยวิธียังไงเราไปดูกันค่ะ ใช้แรงจากขายกนะคะ ไม่ใช่จากหลังนะคะ หลายคนเนี่ยใช้ ส่วนที่ยกน้ำหนักเนี่ยของหนักเนี่ยผิดนะคะ ก็คือใช้หลังยก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะการยกที่ถูกต้องนะคะ
นะคะ ยกของจากพื้นนะคะ โดยท่าที่ผิดนะคะ ซึ่งท่านี้ใช้หลังยกนะคะ จะทำให้เกิดอาการปวดหลังนะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงท่านี้ค่ะ เราไปดูท่าที่ถูกต้องกันนะคะ
เราจะมาดูโดยการที่ว่าเราจะเฟกหน้าท้องเกร็งสะโพกนะคะ แล้วก็ยกแบบนี้ค่ะ ดันสะโพกไปข้างหลังเห็นไหมคะ อ่ะเอาอีกทีนะคะ เกร็งเกร็งสะโพกบีบสะโพก ดันสะโพกไปข้างหลัง ยก หรือถ้าของลงต่ำมากกว่านี้นะคะ ก็สมมติของอยู่แบบนี้นะคะ ของอยู่กับพื้นแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่นะคะ สะโพกจะเกร็งสะโพกแล้วก็เกร็งหน้าท้องตรงนี้นะคะ เกร็งนะคะ แล้วก็
สังเกตได้ว่าหลังพี่ก้อยไม่งุ้มนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ดันสะโพกนะคะ พี่ก้อยจะดันก้นสะโพกนะคะ ไปข้างหลังพร้อมกับเกร็งสะโพก เกร็งหน้าท้องนะคะ แบบนี้ค่ะ
ต่อไปอีกท่านะคะ ก็คือเราจะอยู่ในท่านี้ตัวตรง ใช้แรงจากขาเห็นไหมคะดีนะคะ นั่งลงไปแบบนี้ หลังตรง ยกขึ้นมาใช้แรงจากขา ใช้แรงจากขา จะรู้สึกได้ว่าโค้ชตรงนี้ก็คือขาหน้าทำงานนะคะ ลองดูก็ได้นะคะเอาใหม่นะคะ เนี่ยถีบขาขึ้นมา เราจะใช้พื้นนะคะถีบขาเราขึ้นมานะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แค่นี้เองง่ายๆไปละบ๊ายบาย